Enter parking surveillance mode after 5 minutes.
สวัสดีครับน้าสายครับ เดี๋ยวนี้จะพาไป ชมการติดตั้งตัว 70mai hardwire kit นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้กล้อง 70mai ของเราเนี่ย มีฟังก์ชันการทำงานที่ครบมากขึ้นนะครับ อันนี้ที่ผมไปดูรีวิวมาเนี่ยเขาก็แนะนำว่า70mai เกือบทุกรุ่นเลยนะ สามารถติดตั้งตัวนี้ได้ แล้วก็เหมาะที่จะติดตั้งตัวนี้ด้วย คือทุกวันนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือเสียบช่องที่จุดบุหรี่ แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ในกล่องใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีตัวนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ตัวนี้ ตัวนี้นะ ก็มันจะทำให้การทำงานของตัวกล้องเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น ก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะ ที่จะต้องซื้อเพิ่มเนี่ยก็ต้องมีตัวฟิวส์แท็ปเนี่ย2อันเป็นไมโคร2นะถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะคือตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้นะ500 บาทประมาณนะครับ แล้วก็ ตัวฟิวส์แท็ปเนี่ย2อันก็ประมาณ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะรวมส่งประมาณไม่เกิน100ครับประมาณนี้ครับ ก็จะมีสายมาให้3เส้นนะครับ ก็คือตัวนี้ต่อกาว แล้วก็อันนี้จะเป็น VCC แล้วก็ ACC ผมก็เดินสายมานี่แหละ นี่เดินสายมานี่แหละ จริงๆเดินสายเหมือนตัว ที่ทุกๆครั้งที่เราเดินแหละ แต่ทุกครั้งเราเดินเราจะเดินไปทางฝั่งคนนั่งใช่ไหมทางซ้าย แต่ว่าพอดีว่ากล่องฟิวส์ของ D-Max เนี่ยมันอยู่ทางขวาใช่ป่ะ เราก็เดินไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมานี่ไล่ขึ้นมานี่สายอยู่นี่นะนี่ แล้วก็เลาะขอบไปเหมือน ที่เราเคยติดตั้งแหละ แล้วก็ไล่ลงมานี่นะ กล่องก็อยู่นี่ คือตัวสายเนี่ยมันจะมีมาให้ก็คือมีกราว อันนี้เส้นกราวนะ ก็ไปต่อกับตัวถัง แล้วก็สีเหลืองนี้ก็จะเป็นตัว ACC สีแดงก็จะเป็น VCC VCC นี่ก็คือตัวที่ติดต่อกับแบตตลอดเวลา อย่างเช่นไฟเพดานใช่ไหม หรือไม่ก็ไฟฉุกเฉิน อันนี้ก็ติดตลอดเวลา ส่วน ACC เนี่ยก็คือไฟที่ติดเฉพาะตอนที่เราเปิดสวิตช์กุญแจ ก็อย่าง ตัว ที่จุดบุหรี่อ่ะ อันนั้นก็เป็นตัว ACC เหมือนกัน แต่ว่าในกล่องฟิวส์อ่ะมันก็มีบอกอยู่นะ เนี่ยกล่องฟิวส์เนี่ยเห็นไหมตัววิทยุระบบไฟเนี่ยเห็นปะระบบไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะติดตำแหน่งนี้นะ ระบบไฟฟ้า ACC มาวัดขาไฟเข้ากันอีกทีนึง ก็อุปกรณ์ที่จะวัด test เนี่ยมันก็ผมไม่มีไง ผมไม่มีไอ้พวกปากกาวัดไฟหรือว่าที่วัดไฟไงก็บ้านๆเลยเนี่ยไอ้หลอดไฟเนี่ย เดี๋ยวเรามาเช็คไฟอีกทีนึง ก็ อันนี้คือเส้นVCC ใช่ไหมที่ติดตลอดเวลานี้นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลอง test ให้ดู อันนี้ดับรถอยู่นะครับ ไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นี่ อันนี้ก็คือ วัดตัว เส้น VCC นะ ก็คือเราได้ตำแหน่งนี้แล้ว VCC ตัวนี้ออกทางด้าน ไฟมาทางด้านขวาแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าไฟมาด้านขวาให้เอาขั้วฝั่งนี้เข้านะก็เดี๋ยวไป ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นตัว ACC ใช่ไหมเมื่อกี้พูดผิดหรือเปล่าไม่น่าผิดนะ ACC อันนี้นะ ที่ในกล่องฟิวมันระบุไว้เนี่ยคือจิ้มไปเนี่ยตอนนี้ไม่มีไฟนะ จิ้มไปเนี่ยไฟไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้นนะเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์กุญแจนะ นี่ เปิดสวิตช์แล้วนะ
There is a new parking surveillance video.
นี่ไฟขึ้นแล้วเห็นไหม โอเค
Please open the gallery to view it.
แต่อันนี้ไฟขึ้นทางด้านขวาเมื่อกี้ เมื่อกี้ขาซ้ายนะไฟเข้าขาซ้ายอันนี้ไฟเข้าขาขวานี่เห็นไหมเราก็ต้องหมุนตำแหน่งของฟิวส์แท็ปให้ถูกด้วย ขา ใส่ หาร เรียบร้อย เดี๋ยวลองติดตั้งกันหน่อยก่อน นี่รถดับแล้วนะ
Enter parking surveillance mode after 5 minutes.
เนี่ย จะได้แล้วเห็นไหม ตอนนี้ติดตั้งไปสักพักแล้วนะแล้วก็ดับรถไปแล้ว คือถ้าเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ คือไฟมันจะดับอยู่นะเห็นไหม อันนี้คือเป็น park mode แล้วนะแล้ว รถดับแล้วนะก็คือเป็นโหมดจอดรถใช่ไหมสมมุติว่ามีใครมากระแทกที่กระจกอ่ะดูนะ เห็นไหมมันจะขึ้นสีแดงอันนี้คือ น่าจะบันทึกแล้วนะ บันทึกเป็นสีเขียว ไหม รู้สึกว่ามันจะบันทึก1 นาทีนะครับ โอเคนะ ก็ เดี๋ยวลองไปดูรูปนะไม่รู้มีหรือเปล่ามันจะอยู่ในโหมดเนี่ยเป็น parking video เนี่ย นี่เห็นไหมมันจะขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ที่เรา เคาะกระจกอ่ะมีแรงสั่นสะเทือนที่รถเนี่ย ก็ ลองกดดูได้นะ เห็นไหม โอเคประมาณนี้แหละ
สรุปนะครับสำหรับตัวเจ้า hardwire kit เนี่ยครับ ข้อดีเลยก็คือพื้นที่ชาร์จแบตในรถของเราเนี่ยก็จะเหลือใช่ไหมไม่ต้องมาแย่งกันเหมือนแต่ก่อนแล้วอาจจะต้องเสียพื้นที่ไป1ช่อง ถ้าผมอย่างผมมี2กล้องเนี่ยผมเสีย2ช่องเลยนะแล้วก็คนที่ใช้ 70mai Pro นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันมีฟังก์ชันตัว Parking Mode เหมือนกันนะ อันนี้ใครติดตั้งแล้วแล้วก็ไปเปิดระบบในรถนะครับคือถ้าเกิดว่าไม่ติดตั้งตัวนี้ระบบนี้มันจะถูกปิดอยู่นะครับไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมคิดว่าก็เป็นข้อดีนะครับคือตัว hardwire kit เนี่ยมัน ไม่แพงนะครับ ประมาณ 500 บาท แล้วก็บวกฟิวส์แท็บบวกอะไรไปด้วย ก็ประมาณ 600 แล้วก็งานมันก็จะเรียบร้อยกว่าที่จะเอามาเสียบตรงที่จุดบุหรี่ด้วยไง นะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่ ไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยอะไรลองพิมพ์สอบถามมานะครับ ถ้าตรงไหนที่พอจะตอบได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะตอบทัก โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้มีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ